สวัสดีครับ ผมกับจิตวิทยา 13 วันนี้ว่ากันด้วยเรื่อง กายวิภาคของการตัดสินใจครับ เคยเป็นกันไหมครับที่แบบเห็นโฆษณาสินค้าชิ้นหนึ่งผ่านตาไปเฉยๆเลยนะ แต่พอผ่านไปสัก 2-3 สัปดาห์ อ้าว กลายเป็นว่าเรากำลังกดสั่งซื้อของชิ้นนั้นอยู่ซะงั้น เอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางล่ะครับ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสเส้นทางความคิดที่ว่านี้กันดูครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เลย ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายที่เราตัดสินใจ สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น 5 ส่วนหลักๆครับ เราจะเริ่มจากเส้นทางที่ทุกคนคุ้นเคยกันก่อน แล้วไปต่อที่จุดประกายแห่งการรับรู้ จากนั้นก็คือช่วงการค้นหาความมั่นใจ แล้วก็ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจครับ และปิดท้ายด้วยการมองโลกด้วยสายตาคู่ใหม่ เพื่อดูว่าเราจะเอาความเข้าใจนี้ไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เส้นทางที่ทุกคนคุ้นเคยครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ อาจจะเป็นตอนที่เราเริ่มสนใจเรื่องการลงทุนขึ้นมาหลังจากเห็นโพสต์ของเพื่อนคนหนึ่งหรืออยู่ๆก็อยากลองทำอาหารคลีนกินดู หลังจากที่ไถฟีดไปเจอคลิปสั้นๆเนี่ยแหละครับ คือปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเลยที่ไอเดียเล็กๆ มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา จนสุดท้ายก็นำไปสู่การตัดสินใจที่สำคัญได้ จุดเริ่มต้นของเรื่องพวกนี้มันมักจะเรียบง่ายมากเลยใช่ไหมครับ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะไปหามาเลย แต่บังเอิญไปเจอเข้า ซึ่งการเจอกันโดยบังเอิญนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยในกระบวนการทางจิตวิทยา มันเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์ของความสนใจที่ถูกปลูกลงในใจเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญ แล้วอะไรล่ะที่เปลี่ยนความสนใจแค่แวบเดียว ให้มันค่อยๆ กลายเป็นความเชื่อมั่นที่หนักแน่น จนนำไปสู่การตัดสินใจได้ในที่สุด มันผ่านกระบวนการทางใจอะไรมาบ้าง นี่คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพเส้นทางในชัดขึ้นเนี่ย เราจะขอลองยืมแผนที่จากโลกการตลาดมาใช้อธิบายกันหน่อยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันสะท้อนกระบวนการทางจิตใจของเราได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลย เราจะเริ่มกันที่ด่านแรกสุดเลยครับ ที่เรียกว่าจุดประกายแห่งการรับรู้ หรือถ้าเป็นศัพท์เทคนิคหน่อย เขาก็จะเรียกว่า top of the funnel หรือ TOFU ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าขั้นตอนนี้มันเหมือนการแนะนำตัวกันครั้งแรกเลย อย่างเช่น บทความที่บอกว่าทำไมการนอนถึงสำคัญ หรือคลิปที่ให้ความรู้ว่ากาแฟดำมีประโยชน์ 5 อย่างนะ อะไรแบบนี้ครับ คือเป็นการให้ข้อมูลแบบสบายๆ ไม่ได้คาดคั้น ไม่ได้กดดันให้เราต้องตัดสินใจอะไรเลย แค่สร้างความคุ้นเคยกันไปก่อน ซึ่งเนื้อหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นกันทุกวันในโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นบทความให้ความรู้ต่างๆ คลิปสั้นๆ หรือพวกภาพอินโฟกราฟิกที่สรุปข้อมูลมาให้แล้ว ทั้งหมดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการรับรู้นั่นเอง ในทางจิตวิทยานะครับ กลไกที่ทำงานอยู่เบื้องหลังตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า mere exposure effect ครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่สมองของเราจะค่อยๆ รู้สึกดี หรือรู้สึกไว้วางใจสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ ไปเองโดยอัตโนมัติเลยครับ การที่เราเห็นแนวคิดอะไรบางอย่าง หรือสินค้าชิ้นหนึ่งซ้ำๆเนี่ย มันเลยเหมือนเป็นการค่อยๆ ลดกำแพงในใจเราลงทีละนิดทีละนิด สร้างความรู้สึกปลอดภัย และเปิดรับมากขึ้น โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย เอาละครับ พอความคุ้นเคยเริ่มทำงานของมันแล้ว แล้วยังไงต่อล่ะ ทีนี้แหละครับ พอความสนใจของเรามันเริ่มจริงจังขึ้น เราก็จะก้าวเข้าสู่ช่วงที่ 2 คือช่วงการค้นหาความมั่นใจครับ ซึ่งเป็นช่วงที่สมองเราจะเริ่มทำงานโดยใช้เหตุผลมากขึ้นแล้ว ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนบทบาทจากแค่คนที่รับข้อมูลผ่านๆไปมา กลายเป็นนักสำรวจที่มีความตั้งใจมากขึ้นครับ คือเราไม่ได้แค่อยากรู้อีกต่อไปแล้ว แต่เรากำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาบางอย่างที่เราเพิ่งจะตระหนักได้ และจะเริ่มเปรียบเทียบทางเลือกต่างๆ อย่างจริงจังมากขึ้นด้วย ดังนั้นเนื้อหาในขั้นตอนนี้มันก็จะลึกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ อย่างเช่นพวกกรณีศึกษาที่แสดงให้เห็นผลลัพธ์จริง ๆ หรือวิดีโอสาธิตที่ทำให้เราเห็นภาพชัดๆ เลยว่ามันทำงานยังไง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวเลยครับ คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับเรา กระบวนการในใจของเราช่วงนี้นะครับ มันมักจะเป็นไปตาม 3 ขั้นตอนที่น่าสนใจมากๆเลยครับ 1 คือหาข้อมูลเพิ่มก่อน เพื่อให้เข้าใจตัวเลือกต่างๆ มากขึ้น 2 คือเปรียบเทียบครับ เพื่อชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย และ 3 ซึ่งสำคัญมากๆก็คือ มองหาข้อพิสูจน์ว่ามันได้ผลกับคนอื่นหรือเปล่า ซึ่งข้อสุดท้ายนี่แหละครับ มันเป็นไปตามหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า social proof หรือการที่เรามองหาความมั่นใจจากคนรอบข้าง เพื่อมายืนยันว่า เออ เราน่าจะมาถูกทางแล้วนะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของเส้นทางแล้วครับ เป็นช่วงเวลาที่คนเราใกล้จะตัดสินใจเต็มที่แล้ว ว่าจะเลือกอะไรบางอย่าง ในจุดนี้การเดินทางของเราใกล้จะสิ้นสุดแล้วครับ สภาพจิตใจของเราตอนนี้นะครับจะโฟกัสไปที่เรื่องการลดความเสี่ยงเป็นหลักเลย เราต้องการความมั่นใจอีกเฮือกสุดท้าย เพื่อมาตอบคำถามในใจที่ว่า ถ้าเลือกไปแล้วเราจะเสียใจหรือเปล่า ตารางนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าข้อมูลที่เราเจอมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามในใจเรายังไง อย่างเช่น พอเราเริ่มกังวลว่า เอ๊ะแล้วถ้ามันไม่เหมาะกับเราล่ะ เราก็มักจะเจอการทดลองใช้ฟรี หรือ demo เข้ามาช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ หรือพอเราสงสัยว่าแล้วคนอื่นเขาเชื่อถือกันไหมนะ รีวิวจากผู้ใช้งานจริงก็จะเข้ามาช่วยสร้างความมั่นใจ นี่คือการตอบสนองต่อความต้องการทางจิตใจของเราในโค้งสุดท้ายเลยครับ แล้วก็มีตัวเลขที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งครับก็คือ 5%ในเส้นทางทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยครับเชื่อไหมครับว่ามีคนแค่ส่วนน้อยมากๆเท่านั้น ที่จะเดินทางมาถึงจุดตัดสินใจสุดท้ายจริง ๆ แต่นี่มันไม่ได้หมายความว่ากระบวนการมันล้มเหลวนะครับ แต่มันกำลังสะท้อนธรรมชาติของคนเราว่า การเดินทางส่วนใหญ่ในโลกข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีไว้เพื่อการเรียนรู้และการสำรวจครับ ไม่ใช่เพื่อการตัดสินใจเสมอไป มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ที่เราจะลองเปลี่ยนมุมมองกันดู จากการมองว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่เครื่องมือทางการตลาด มาเป็นการมองว่านี่คือแผนที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นต่างหาก การที่เราเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดนี้ ไม่ได้มีไว้ให้เราต้องไปคอยระแวงใครนะครับ แต่ในทางกลับกันเลย มันคือแผนที่ที่ช่วยให้เรามีสติกับการเดินทางทางความคิดของตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงหาข้อมูลอยู่นี่เอง หรือ ตอนนี้เรากำลังมองหาความมั่นใจจากคนอื่นอยู่นะ ประโยคนี้สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ คือการที่เราเข้าใจเส้นทางนี้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปหลีกเลี่ยงมัน แต่เพื่อให้เราเดินไปบนเส้นทางนั้นอย่างมีสติมากขึ้นต่างหากครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายกันไว้นะครับ พอเราได้เห็นแผนที่การเดินทางของการตัดสินใจที่ชัดเจนขึ้นแบบนี้แล้ว ถ้าเข้าใจจุดนี้มากขึ้น จะเลือกดูแลการตัดสินใจของตัวเองในครั้งต่อๆไป อย่างไรได้บ้างครับ ถ้าการพูดคุยในวันนี้ช่วยให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามจิตวิทยา 13 นะครับ จิตวิทยาสาระที่ชวนคิดค้นหาคำตอบไปด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ